Una danza que yo no conozco, pero como quiera quiero bailarla. Caminar en la arena por la
โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนและทุกคนที่ผ่านทางไปทางมาและหลงมาดูคลิปผมด้วยนะครับ พบกับผมนะครับ DaimyoTon คลิปนี้นะครับผมจะมาจัดทีม อ่า เห็นเพื่อนๆขอมาจัดทีมในงบ เจ็ดสิบ เอ็ม นะครับ เจ็ดสิบ เอ็ม สิบเอ็ด คนก็น่าจะตกตัวละประมาณ หก เอ็ม กว่าๆนะครับ โอเค เราก็จะมาเริ่มในตำแหน่ง โกก่อนนะครับ goalkeeper นะครับ goalkeeper มันจะมีอยู่สองตัวนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกใช้จะมีพิกฟอร์ดกับเมนดี้นะครับ อ่ะ มาดูที่พิกฟอร์ดก่อนครับ พิกฟอร์ดนะครับ ผมว่าจะได้เรื่องของอ่า เป็นประตูที่มี skill boost อ่า เบอร์หนึ่งนะครับ คือนำ number one นะครับ จะมีการตอบสนองการเขวี้ยงลูกไกลนะครับ ก็อ่า ถ้าชอบพิกฟอร์ดก็ อืม สามารถเลือกพิกฟอร์ดได้นะ เฮ้ย สามารถเลือกพิกฟอร์ดได้ครับ แต่ว่าผมจะแนะนำตัวนี้นะ เมนดี้นะครับ เมนดี้จะดีกว่าพิกฟอร์ดนะครับ จะได้ skill ตอบสนองก็คือจะพุ่งได้เร็วกว่า แล้วก็สูงที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ ประตูยิ่งสูงยิ่งดีนะครับ เพราะว่าถ้าประตูกระโดดไม่สูง ถ้ามีความสูงมันก็จะอ่าสามารถเซฟลูกได้นะครับ อืม ก็ประมาณนั้นนะครับ อ่ะ ก็จะเมนดี้นะครับ เมนดี้น่าจะดีกว่านะครับ ในงบ เจ็ดสิบ เอ็ม นะ อ่า แล้วก็ตัวที่สองนะครับ แบ็คซ้ายนะครับ แบ็คซ้ายแต่จะแนะนำตัวนี้เลยนะครับ ลูกชอนะครับ ผมเคยใช้นะครับก่อนหน้านี้ ดีมากๆเลยนะครับ ถึงวิ่งไม่เร็วแต่การเบียดการเข้าปะทะก็ถือว่าโอเค การดักบอลก็โอเคนะครับ ถือว่าดีเลยนะครับ แบ็คซ้ายมีให้เลือกแค่ตัวเดียวนะครับ ในงบประมาณ น่าจะประมาณ สี่ เอ็ม สองแสนนี่แหละครับ น่าจะ อ่า ในเซ็นเตอร์แบ็กมีแต่ตัวไม่แพงครับ แล้วก็มาดูที่แบ็คขวานะครับ แบ็คขวามีอยู่สองตัวนะครับ มีอ่าวอลเกอร์แล้วก็เจ้ากาเซโลนะครับ วอลเกอร์นะครับ ผมเคยใช้นะครับ เก่งมากๆเลยนะครับ เจ้า อ่า สำหรับวอลเกอร์นะ จะวิ่งประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยวิ่งเร็วนะครับ แต่ก็ไม่เร็วเท่าปีกหรอก แต่ว่าเราก็ใช้ดักบอลเอานะครับ อ่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือเจ้ากาเซโลก็เก่งเหมือนกันนะครับ แต่ก็จะ อ่า งบก็จะสูงขึ้นมานิดหน่อยก็จะได้ อ่า สำหรับแมนซิตี้เนาะ อ่า วอลเกอร์ก็แมนซิตี้เหมือนกัน โอเค มาดูที่เซนเตอร์นะครับ เซนเตอร์แบ็กผมแนะนำสามตัวนี้นะ แต่แนะนำสุดๆก็คือจะเป็นลูเบนดีอาร์ตนะครับ อ่ะ มาดูลูเบนดีอาร์ตตัวนี้นะครับ พลังแฝงก็คือความแข็งแกร่งนะครับ วิ่งไม่ค่อยเร็วสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้แนะนำนะครับ ซาลิบานะครับ ซาลิบานะครับ ตัวนี้แนะนำก็คือจะมี power header นะครับ ใช้มง ใช้มงสู้กับกองหน้าของคู่ต่อสู้ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้อ่าเอริกไดเออร์ก็เป็นสไตล์ตัวใหญ่แล้วก็วิ่ง วิ่งช้านะครับ ใช้ดักบอลเอานะครับ แนะนำก็คือซาลิบาแล้วก็รูเบนดิอัสนะครับ แต่ถ้าชอบอ่าอังกฤษก็ ไอไดเออร์ได้ โอเค ต่อไปกองกลางนะครับ <coughs> กองกลางนะครับในงบประมาณ หกถึงเจ็ด เอ็ม มาที่มิดฟิลด์ตัวรับก่อนครับ มิดฟิลด์ตัวรับมีตัวเดียวนะครับ แล้วก็ตัวเดียวที่เก่งมากๆเลยครับสำหรับเฟร์นันเดสนะครับสำหรับเฟร์นันเดสเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่ดีมากๆเลยครับ ผมเคยใช้ตัวนี้ดีมากเลย overall ให้มาแค่ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ แต่ว่าเก่งมากๆเลยนะครับ อืมใช้ได้นะ ตัวนี้ตัวเดียวเก่งมาก ถึง R สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ skill คือการตัดบอล แล้วก็มาดูที่ ซี เอ็ม ครับ ซี เอ็ม มีให้เลือก สาม ตัวนะครับ มีแต่แนะนำที่สุดก็คือแมคคินี่นะครับ แมคคินี่ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ นี่ ก็ไปดูเลยแมคคินี่นะครับ ตัวนี้ อ่าสูงประมาณ เดี๋ยวดูความสูงก่อน หนึ่งร้อยแปดสิบสาม แต่ว่าในเกมสูงมากๆเลยนะครับ skill แฝงเป็นการมองนะครับ ใช้ในการส่งบอลจ่ายทะลุช่องตัวนี้เก่งมากๆเลยครับ มงบอลได้ด้วยนะครับสำหรับแมคคินี่นะครับ โอเค อ่ะตัวต่อไปนะครับ ตัวอาจะเป็นตัวนี้ครับแฟรงค์แลมพาร์ดนะผม แต่ก่อนพวก top serve เขาชอบใช้นะครับ แต่ตอนนี้เหลือแค่ หก เอ็ม เอง ก็เป็นตัวเลือกที่ดีถ้าใครไม่สน overall นะ เก่งมากๆเลยครับ ตัว prime เก่งทุกตัวครับ โอเค ตัวต่อไปนะครับ นี่ครับตัวนี้ทุกคนอาจจะมียาสามัญประจำบ้านนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ นักเตะสามัญประจำทีมเลยนะครับสำหรับรุดกุลลิตนะครับ ทุกเวอร์ชั่นเก่งทุกเวอร์ชั่นเลยนะครับ แต่เวอร์ชันนี้แค่ สาม เอ็ม เองนะครับ เราเอา สาม เอ็ม นี้เนี่ยมาซื้อรุดกุลลิตแล้วก็ที่เหลือเอาไปซื้อกองหน้าซื้อปีกก็ได้นะครับ และแผนใครมีอ่า ซี เอ เอ็ม นะ มีตัวเดียวนะครับ ในงบนี้เป็นเมสันเมาส์นะครับ skill move สี่ดาว แล้วก็ พลังแฝงเป็นการยิงไกลนะ ยิงในนอกกรอบ การจ่ายบอลการทำประตูถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับเมสันเมาส์นะ โอเค ต่อไปจะเป็นปีกอ่าปีกขวานะครับ ปีกขวามีให้เลือกอยู่ สี่ ตัวนะครับ แต่ตัวที่เก่งที่สุดมีตัวเดียวครับ ก็คือตัวนี้ครับลาฟินยานะครับ ถ้าใครยังไม่ดูคลิปผมนะครับ ไปดูนะครับลาฟินยา overall แค่ หนึ่งร้อยสอง นะครับ แต่ว่าเก่งมากๆเลยนะครับ เก่งสูสีโอไอตัว overall หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า เลยนะครับสำหรับตัวนี้ เร็ว แข็งแล้วก็เปิดบอลได้ดีนะครับสำหรับลาฟินยาแล้วก็ตัวอื่นใครไม่อยากใช้ลาฟินยาก็ สาม ตัวนี้สามารถเลือกได้เลยนะครับ โอเค มา <coughs> มาที่ ตำแหน่งต่อไปเลยนะครับ ตำแหน่งต่อไปก็คือปีกซ้ายนะครับ ปีกซ้ายนะครับ มีให้เลือกอยู่ สาม ตัวนะครับ ผมเห็นเขาพวกท็อปเซิร์ฟใช้คือตัวนี้ครับ กู๊ดวินนะครับ ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า กู๊ดวินตัวนี้นะครับ เร็ว เปิดแม่น ยิงแรงนะครับ ตัวนี้ ถ้าใครไม่สนแบบนักเตะไม่มีชื่อเสียงก็คือตัวนี้นี่ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวต่อมาเป็นอ่า คาราสโกนะครับ คาราสโก ก่อนหน้านี้ผมเคยใช้นะ เก่งก็เก่งนะ แต่ใครอยากได้พิวๆเร็วๆนะครับ ตัวนี้เลยครับ สเตอร์ลิงนะ โอเค มาที่สไตรเกอร์ สไตรเกอร์มีตัวเดียวในงบนี้นะครับ โคตรเก่ง โคตรอันตราย โคตรแข็ง โคตรเร็ว โมงดีนะครับ ตัวนี้โคตรอวยเลยครับ เทเลมี่นะครับ ผมว่าเก่งกว่าพานเพอร์ซี่ แล้วก็เก่งกว่าโดอาร์ไนไอคอนพามอีกนะครับ ผมยืนยันนะครับ ผมเคยเห็นเขาไปเทียบค่าพลังในกลุ่มนะ ตัวนี้เก่งกว่าลาสันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ มี อ่า ในงบ เจ็ดสิบเอ็ม เนาะ น่าจะมากกว่า เจ็ดสิบเอ็ม นิดหน่อยนะครับ ในการจัดทีมก็เพื่อนๆก็ไป maintenance ไป อ่า จัดการเองนะครับ ว่ามันดีหรือเปล่า ถ้าได้ทีมนี้ไปผมว่าเล่นแรง เจ็ดแสน แปดแสน ถือว่าสบายเลยนะ แต่ว่าถ้ามาเล่น หนึ่งล้านก็คงจะไม่ไหวนะครับ เจอแบบพวกการ์ดทองพวกนี้น่าจะไม่ไหวครับ แต่เล่นแรงน้อยๆนี่สบายครับ ตัวนี้คัดมาแล้วนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ในทีม เจ็ดสิบเอ็ม เนาะ สำหรับผมก็มีอะไรมาแนะนำเพื่อนๆแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
And every time I see him with you, my heart sounds like Shia LaBeouf too. No, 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 no. No, no. No, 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 no.